อ่ะอืมโอเคโอ้แค่เล่นเกมก็อยากเล่นเลยท่านผู้ชมโคตรน่าเล่นเลยเลยท่านผู้ชมเนี่ยไปเล่นกันเลยท่านผู้ชมไม่ต้องพูดมากนะเปลืองน้ำลายปากไปเล่นกันเลยว้าว อ่าโอเคนี่เอ่อนี้ที่รถใช่ไหมโอเค อ้าวเพื่อนเออสวัสดีเพื่อนโอ้โหตอนนี้นะครับนะเราก็อยู่กับเพื่อนนางโง่หนึ่งคนแล้วก็เอออัมปังนะครับนะก็คือ ตอนนี้เราขับรถไปไหนก็ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกัน อืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว รถรถจะขับไปไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเริ่มแบบ เริ่มแปลกๆขึ้นเรื่อยๆ อะไรวะนั่นน่ะป้ายอะไรวะนั่นน่ะไม่ได้อ่านเลยช่างขี้เกียจอ่านทั้งหมดเลยท่านผู้ชมไม่สำคัญหรอกนะ คงไม่ทำให้เราตายหรอกถ้าเราไม่อ่านอ่ะ อืม อืมปลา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 เจอแต่ปลาไม่เห็นเจออะไรเลยเอออะไรวะเนี่ยอ้าวขึ้นอะไรขึ้นวะ <laughs> อะไรขึ้นวะเนี่ย เจอเชดเบบี้เจ็ด plus เต็งอะไรที่อยากเออช่วยเกียรติอ่านผู้ชมอ่านกันเองแล้วกัน อะไรวะนี่เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะผู้ชมนี่คือตัวอะไรวะนั่นน่ะเฮ้ย what the hell หมูเหรอ เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะนั่นน่ะ มันหมูเลยผู้ชมนะ เออเออเอ้ยหมูหมูตัวอะไรวะน่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้น่าอร่อยผู้ชมหมูไปไปจับอ้าตกใจ โอโอเคครับเออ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  หมูเฮ้ยเฮ้ยมันไปดมเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันดมทำไมอ่ะเพื่อนมีกลิ่นอะไรกลิ่นขี้เหรอหมูชอบกินขี้ท่านผู้ชมผมไปศึกษามานะเพื่อนน่าจะมีกลิ่นขี้ติดท่านผู้ชมอ้าวหายไปไหนแล้วอ้าวไปแล้วท่านผู้ชมไปแล้วไปนู่นละหมู อ่าฮะมากันเลยนะท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะแต่ว่าผมได้ยินนะเพราะว่าผมเออ เพราะว่ามันมันมีมันมันมันมีอะไรอะไรอันนี้อันนี้อันนี้รู้เลยวะเนี่ย เดี๋ยวนะรูรูลองเสียบดูสินี่ นี่ดูสิแล้วจะเจออะไรในรูนี้หวังว่าจะไม่เจอตา เฮ้ยแมงงูอ้า อ้า อ้า เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยของกินนี่มันอะไรเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนเอ้ยเพื่อนก็สอดเขาไม่ได้รู้อะ <laughs> เป็นไงเพื่อนน่ากลัวไหมล่ะเพื่อนเจอแมงมุมไปสักทีหนึ่งนี่นี่เพื่อนนะน่ากลัวใช่ไหมล่ะเป็นไงล่ะเอออืม โอ้มีหุ่นท่านผู้ชมของอีลุงตุงนังมากเลยเจ้าของบ้านไม่ทำความสะอาดเลย โอ้อะไรเนี่ยเฮ้ยเปิดประตูเปิดแล้วท่านผู้ชมไปดูซิข้างนอกมีอะไรอ้าวก็มันมันก็อยู่ในบ้านไปเดิมนี่นะโอ้โหนึกว่าจะได้ออกข้างนอกแล้วเฮ้ยตกใจตกใจฟ้าผ่าท่านผู้ชมไม่ได้ยินหรอกแต่ผมได้ยินเสียงเพลงเฮ้ยอะไรในห้องห้องส้วมโยมเพื่อนเพื่อนจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาส้วมทำไมอีอีเออเออเออน่าเกลียดเออ เพื่อนมาส้วมทำไมอ่ะเอาอะไรเพื่อน โอ้ยเดี๋ยว อืมเฮ้ยอะไรแจ้งเตือนวะเงียบไม่อยากฟัง โอเค เอ้ยอันนี้คืออะไรกดได้ด้วยโอเคกดละอะไรวะเนี่ย Tip the os p a t u the open your โอ้ยช่างมันคิดอ่านผู้ชมถ้ารอไปเดินตรงนั้นดีกว่าเฮ้ยมีประตูเลยโอ้ เปิดประตูสิวะเปิดไอ้เลวไอ้เลวเพื่อนไอ้เลวไอ้อ้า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 ท่านผู้ชมช่วยด้วย อือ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวหมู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 อ้าอ้าไปกันอ้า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 